เราได้ ฝึกปฏิบัตินะ รุดหน้าไปตามลำดับ คือถ้าเราทำต่อเนื่อง โดยการใช้ปัญญาพิจารณา พิจารณาอารมณ์พิจารณา ขณะที่จิตของเรา มีความบริสุทธิ์ผ่องใส เราก็จะเห็นรายละเอียดของ การทำงานของจิต ว่าจิตเราเศร้าหมองหรือผ่องใส ก็ด้วยอารมณ์ที่มากระทบ อารมณ์จะเป็น อารมณ์ดีหรือไม่ดีที่มากระทบก็ทำให้จิตของเรา ดีใจบ้างเสียใจบ้าง ถ้าเราทำจนคล่องจนชำนาญ หรือ เรา หมั่นเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย ดูพลังเขาเรียกว่าพลังบารมี มันจะเป็นมวลสาร ที่เป็นพลังอยู่ในใจของเราอยู่ ในศูนย์กลางกาย เรา วางใจนิ่งๆ ทำให้คุ้นกับพลังที่อยู่กลางกายนั้น เหมือนเรา เล่นกับ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ที่มันมีแสงสว่างในตัว แต่เป็นแสงสว่างที่ ไม่บาดตา มันจะมีมวลพลังของความสุขความสำเร็จ แผ่ขยายไป ถ้าเรา มีบุญบารมีน้อย พลังนั้นก็จะแผ่ขยายเฉพาะตัวเราครอบคลุมเฉพาะตัวเรา ถ้ามีบุญบารมีมาก พลังนั้นก็แผ่ขยายไป รอบตัว อาจจะเป็นวาหนึ่ง หรือ2 วา3 วาหรือ เป็นกิโล2 กิโล ถ้าทำชำนาญคล่องกว่านั้น แผ่ขยายไปก็ คุมได้ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งประเทศทั้งโลก เหมือนเราแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเนี่ยเป็นการแผ่ความปรารถนาดี แต่การ แผ่ ฝึกแผ่พลังความดี พลังบุญนั่นแหละก็คือพลังความดีพลังบุญที่อยู่ในตัวเราพลังบุญบารมี ที่อยู่ในตัวเรา คือแผ่ไปกระทบใครแล้วนะเขาก็จะมีความสุขกายเย็นใจเย็นใจ เทวดา เข้ามาใน รัศมีนั้นเข้ามาใน การที่แผ่ขยายไปนั้นเทวดาก็อนุโมทนา ฝึกทุกวัน ฝึกทุกวัน ส่วนมากก็จะฝึกตอนเดินจงกรมหรือเดินจงกรมเดินบิณฑบาต คือพอเคลื่อนไหวมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ ถ้าอารมณ์สบาย เวลาเคลื่อนไหวเนี่ย พลัง เพราะมันมีทั้ง ใจหยุดที่ศูนย์กลางกายแล้วก็ นับลมหายใจหรือนับ รูปคำหรือ นับย่างก้าวนะ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ คือนับย่างก้าวหรือนับขณะยกเดินย่างยกเดินย่าง คือทำอย่างนั้น